สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่อง ลองของซีรีส์ตอนจบตอนเทพสามตา จากตอนที่แล้วที่พ่อแม่เอย่าพาเอย่ามาหาหลวงพ่อทำพิธีถอดของให้ แต่พิธีก็ยังไม่ทันเสร็จเอย่าวิ่งหายไป แดนกับลิลินตามมาที่วัดก็ไม่เจอเอย่าแล้ว ที่บ้านเก่าของแพรวา แพรวาพาเอย่ามานอนแช่อยู่ในอ่างอาบน้ำในห้องทำพิธี แพรวาเอาผ้าเช็ดตัวทำความสะอาดเอย่าย้อมสีผมใหม่ให้เอย่า เอย่าก็ยังหลับไม่รู้เรื่องอะไร แพรวาเริ่มทำพิธีสลับจิตกับเอย่า เครื่องมือที่ใช้ในการทำพิธีโคตรทันสมัย ใช้ของวิทยาศาสตร์มาทำไสยศาสตร์ แพรวาสลับร่างกับเอย่าได้สำเร็จ ตื่นขึ้นมาในร่างของเอย่า ลุกขึ้นไปที่ร่างของตัวเอง หยิบมีดแทงเข้าไปหนึ่งที ลิลินกับแดนมาที่บ้านเก่าของแพรวา พกปืนมาด้วยกระบอกหนึ่ง เข้าไปถึงลิลินกับแดนก็มองเห็นเอย่ายืนอยู่ตรงสะพาน ลิลินกับแดนไม่รู้ว่านั่นไม่ใช่เอย่าแล้ว พอลิลินตะโกนเรียกเอย่าก็เดินหนีข้ามไปอีกฝั่ง แพรวาในร่างเอย่าก็เดินไปเรื่อยๆ รอให้ลิลินกับแดนวิ่งตาม วิ่งมาได้สักพักแดนก็พลัดหลงกับลิลิน เรียกหาลิลินก็ไม่เจอแล้ว ลิลินวิ่งตามแพรวามาถึงห้องทำพิธี เข้ามาในห้องก็เจอร่างแพรวาที่นอนตายอยู่ ลิลินหันไปหาเอย่า เข้าไปจับตัวเอย่าแล้วถามว่าเป็นอะไรไหม เอย่าก็หัวเราะหึ่ๆถามลิลินว่า มึงมากอดกูทำไม มึงอยากให้กูตายไม่ใช่หรอ จะได้แย่งของของกูได้สมใจไง ลิลินสงสัยว่านี่ไม่ใช่เอย่าแล้วก็เลยวิ่งหนี โดนแพรวาในร่างเอย่าดึงตัวไว้จะเอามีดแทง แต่อยู่ๆก็ล้มลงไปนอนกับพื้นทำท่าเหมือนหายใจไม่ออก แพรวากำลังโดนอาจารย์คุณไสยของแดนทำของใส่อยู่ แพรวาดิ้นร้องทรมาน ลิลินยืนทำอะไรไม่ถูก แพรวาท่องคาถาให้ของกลับไปหาเจ้าของ จนสุดท้ายอาจารย์คุณไสยก็ถูกเล่นงานจนตาย แพรวากลับมาลุกขึ้นยืนได้ปกติ หันมาว่าลิลินว่า คิดเหรอว่าหมอผีกระจอกนั่นจะทำอะไรกูได้ ป่านนี้ตายห่าไปแล้ว แดนก็วิ่งเข้ามาหาลิลินพอดี แพรวาหันไปท่องคาถาใส่แดน เอามีดแทงไปที่หุ่นรูปลอยจนแดนทรุดลงไป ลิลินบอกแดนว่าแพรวาอยู่ในร่างเอย่า แดนเลยบอกให้แพรวาหยุดแค่นี้เถอะ ถึงได้ร่างเอย่าไป มึงก็ไม่มีวันได้เป็นเอย่าหรอก แพรวาบอกว่ากูจะเป็นอะไรมันก็เรื่องของกู ส่วนมึงนี่ก็ยังโง่เหมือนเดิมเลยนะแดน ผู้หญิงที่มึงรักนักรักหนาไม่ได้ใส่ซื่อแบบที่มึงคิดหรอก แพรวาเล่าไปถึงตอนที่เธอแย่งเอาคลิปจากเบฟ และลิลินก็เข้ามาช่วย หลังจากวันนั้นลิลินโทรไปขอรูปแพรวาจากไข่มุก และเอารูปไปให้อาจารย์คุณไสยคนเดียวกับแดน บอกอาจารย์ว่าเล่นให้ถึงตาย อาจารย์ก็ทำของใส่แพรวาจนแพรวาโดนตะปูและใบมีดออกมาเต็มตัว กลับมาที่ห้องทำพิธี แพรวาในร่างเอย่าก็แทงหุ่นรูปลอยแดนไม่หยุด แดนบอกว่าจะทำอะไรก็ให้ทำกูแล้วก็ปล่อยลิลินไปซะ แพรวาว่าแดนว่าที่มึงทำไปเนี่ยคิดเหรอว่าลิลินจะรักมึง รักมันปกป้องมันอยู่ได้ ทั้งๆที่มันไม่เคยรักมึงเลย มันรักไอ้เบฟนู่น ไม่รู้ว่าทำไมลิลินถึงชอบไลน์หาเบฟทุกวัน เบฟทำอะไรอยู่ เลิกเรียนกี่โมง มารับเราได้ไหม ลิลินบอกว่าหยุดใส่ร้ายเราได้แล้วเราก็คุยกับเพื่อนแบบนี้ทุกคนปะแพรวาเขวี้ยงโทรศัพท์ไปที่ข้างหน้าแดนแล้วบอกว่านี่คงเป็นเรื่องปกติที่คุยกับแฟนเพื่อนเรื่องแบบนั้นละสิแดนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูแชทแล้วก็อึ้งไปเลยแพรวาถามแดนว่าคิดหรอว่าเรื่องคืนนั้นที่เกิดขึ้นเพราะอีนี่เมาจริงๆแพรวาเล่าให้แดนฟังเรื่องคืนนั้นว่าเธอเมาแล้วออกมาอ้วกอยู่หน้าบ้านได้ยินลิลินคุยโทรศัพท์กับพ่อว่าคืนนี้จะนอนบ้านเอย่าไม่ต้องห่วงลิลินไม่ได้เมาเลยแต่ทำผมให้ยุ่งๆทำหน้าให้เหมือนคนเมาก่อนจะเดินกลับเข้าไปให้เอย่าพาขึ้นไปนอนบนห้องลิลินแก้ตัวกับแดนใหญ่ว่าแพรวาปั่นหัวพวกเราอยู่นะแดนก้มลงไปมองดูที่แชทมือถือคืนวันเกิดเอย่าลิลินส่งข้อความไปหาเบฟบอกว่าหลังปาร์ตี้คืนนี้เรามีเรื่องจะคุยกับเบฟหน่อยเบฟบอกว่าได้สิแดนหันไปมองหน้าลิลินเล่าเรื่องคืนนั้นว่าหลังจากที่เข้าไปเจอเบฟกับลิลินนอนอยู่ด้วยกันแดนออกไปจากห้องลิลินหันมาหาเบฟและถามเบฟว่าเลิกกับเอย่าได้ไหมเราซีเรียสเรื่องคนแรกของเรามากนะแดนยืนร้องไห้ฟังอยู่หน้าห้องเงียบๆเบฟบอกว่าอย่าคิดมากดิเราก็เมาด้วยกันทั้งคู่ลิลินบอกว่าแต่เรารักแล้วภาพก็ตัดกลับมาที่ห้องทำพิธีลิลินอึ้งไปเลยขอโทษแดนใหญ่บอกว่าเรื่องทั้งหมดที่เป็นแบบนี้เราผิดเองเราขอโทษแพรวายืนขำสะใจแดนลุกขึ้นมาหยิบมีดจะมาแทงแพรวาก็โดนแพรวาทำร้ายหุ่นรูปลอยซะก่อนลิลินเลยวิ่งเข้ามาช่วยกำลังจะแทงมีดใส่กันอยู่ๆทั้งคู่ก็ล้มลงไปนอนเจ็บอยู่ที่พื้นตัวแพรวาในร่างของเอย่าเริ่มเน่าอีกแล้วเพราะใช้วิชาเยอะแพรวาลุกขึ้นไปคร่อมบนตัวลิลินเปิดเสื้อดูตัวลิลินก็เริ่มเน่าเหมือนกันลิลินบอกว่าหยุดเถอะแพรแพรวากำลังจะหยิบมีดขึ้นมาแทงเอย่าแต่โดนยิงเข้าไปที่หน้าอกซะก่อนจนล้มลงไปแดนเข้ามาช่วยลิลินลิลินบอกว่าเธอไม่ไหวแล้วให้ไปตามคนมาช่วยเธอหน่อยตอนนี้แพรวามาทำอะไรเราไม่ได้แล้วให้รีบไปพอแดนออกไปลิลินก็ค่อยๆเข้ามาหาแพรวาแพรวาบอกว่าในคืนวันจันทร์ดับวิชาของคนเล่นของจะแกร่งกล้ามากแต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้คนคนนั้นเจ็บปวดได้มากที่สุดเหมือนกันทำไมมึงถึงมีอาการเดียวกับกูมึงเป็นใครลิลินลิลินเรียกแพรเราเองแล้วก็ร้องไห้แพรวาเลยจำได้ว่าลิลินก็คือทรายลิลินเล่าไปถึงวันที่บ้านของลิลินมาเลี้ยงอาหารที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าลิลินเข้ามาหาแพรวากับทรายที่นั่งวาดรูปกันอยู่ลิลินถือรูปวาดที่มีพ่อแม่บ้านรถเข้ามาด้วยทรายถามว่านี่เธอหรอแล้วก็ทำหน้าอิจฉาบอกว่าอยากมีชีวิตแบบนั้นด้วยแล้วพ่อลิลินก็เข้ามาหาพาลิลินกลับบ้านไปถึงวันที่แม่แพรวารับทรายกับแพรวาเข้ามาอยู่ด้วยกันที่บ้านอยู่บ้านนี้ก็ได้กินแต่ไข่เจียวจนทรายบ่นว่าทำไมถึงไม่ได้ครอบครัวที่ดีกว่านี้จนวันหนึ่งทรายไปเรียนรู้วิชาอาคมของแม่แพรวาได้ยินแม่แพรวาพูดอีกว่าอีก4วันทรายกับแพรวาจะอายุครบ15ปีบริบูรณ์แล้วแล้วก็บอกให้ลุงไปเตรียมของให้ครบถ้าไม่ครบคนที่ตายจะไม่ใช่ทรายกับแพรวาทรายได้ยินแบบนั้นเลยคิดจะหนีแต่แม่แพรวาก็จับได้บอกว่าจะเอาไปรับใช้เทพสามตาจะได้สบายอย่างที่หวังไว้ทรายเลยสู้แทงไปหนึ่งทีที่ท้องแล้วก็ท่องคาถาสูบอักขระวิชาจากแม่แพรวาเข้ามาอยู่ในตัวเองครึ่งหนึ่งแล้วก็หนีออกไป ทรายหนีออกไปเรื่อยๆไปเจอคนเก็บขยะจับไปข่มขืนเธอท่องคาถาใส่คนเก็บขยะคนนั้นจนตายคาที่ทรายมานอนหลับอยู่ที่หน้าโรงเรียนของลิลินมองไปเห็นพ่อลิลินมารับจะพาไปกินไอติมทรายมองตามลิลินจนลิลินขึ้นรถไปหลังจากนั้นทรายก็จับลิลินมามัดมือปิดตาอยู่ที่ตึกร้างทรายทำพิธีสลับจิตกับลิลินเข้าไปอยู่ในร่างลิลินแทนจนทุกวันนี้ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันแพรวาเรียกลิลินว่าทรายวันนั้นทรายทิ้งเราไปทำไมลิลินบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจแพรเราพยายามกลับไปหาแพรแล้วแต่เราก็หาแพรไม่เจอเราขอโทษลิลินกับแพรวาต่างคนต่างร้องไห้กันใหญ่แพรเอื้อมไปหยิบมีดขึ้นมาบอกว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปแล้วนะลิลินบอกว่าใช่แพรเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปลิลินเอื้อมมือไปเช็ดน้ำตาให้แพรแล้วบอกแพรวาว่าหลับฝันดีนะแพรลิลินหยิบมีดขึ้นมาแทงแพรวาแล้วก็กรีดเนื้อแพรวาออกมากินหลังจากกินเนื้อแพรวาเสร็จแผลที่เน่าในตัวลิลินก็หายไปตอนนี้ลิลินมีของอยู่เต็มตัวแล้วแดนเข้ามาเจอลิลินตอนกินเนื้อแพรวาพอดีแดนยืนอึ้งตาค้างไปเลยลิลินค่อยๆเดินเข้ามาหาแดนกอดแดนแล้วถามว่ายังรักเราอยู่ใช่ไหมลิลินนึกไปถึงวันก่อนที่จะรู้จักกับแดนลิลินทำเสน่ห์ให้ตัวเองเต้นท่องคาถาให้เหงื่อหยดลงไปในหม้อข้าวใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครก็รักแดนนั่งมองลิลินไม่ละสายตาแล้วก็รักลิลินมาจนทุกวันนี้ที่มหาลัยนักศึกษาในมหาลัยตั้งรูปทุกคนในชมรมเชียร์ที่ตายไปแล้วให้คนเอาดอกไม้มาไว้อาลัยรวมถึงรูปแพรวาด้วยลิลินเดินเอาดอกไม้มาวางไว้อาลัยหันมาเจอกับแดนลิลินบอกแดนว่าไปกันเถอะแดนก็เดินตาลอยตามลิลินไปง่ายๆจบลงไปแล้วสำหรับลองของทั้ง8ตอนเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย